ศัตรูพืชเป็นหนึ่งปัญหาหลักของการทำการเกษตรในยุคปัจจุบัน หนอน แมลง เพลี้ย ด้วง รวมกันมากกว่า 1,000 ชนิด ทำลายพืชผลให้ได้รับความเสียหาย ผลผลิตตกต่ำ ไม่ได้คุณภาพ เกษตรกรจำเป็นต้องใช้ยาเคมีเพื่อกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลให้เกิดการดื้อยาและมีวิวัฒนาการสามารถปรับตัวต้านฤทธิ์ยาเคมีภัณฑ์ได้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย BIO BLUE สุดยอดงานวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ช่วยปกป้องและลดการทำลายจากศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยจุลินทรีย์ 3 สายพันธุ์ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัย เป็นนวัตกรรม ออกฤทธิ์ได้ไว เห็นผลอย่างรวดเร็ว สามารถจัดการกับหนอน แมลง และศัตรูพืชที่ดื้อยาอย่างได้ผล ไบโอบลูประกอบด้วยแบคทีเรียบาซิลัสทูริงเจนซิสหรือที่เรียกกันว่า BT ทำหน้าที่ปล่อยสารพิษเดลต้าแอนโดรท็อกซินตรงเข้าทำลายระบบทางเดินอาหารของศัตรูพืชประเภทหนอนชอนใบหนอนกัดกินผลหนอนเจาะต้นส่งผลทำให้อดอาหารเคลื่อนไหวช้าลงและตายในที่สุด นิวคลีโอโพลีฮิโดไวรัสหรือที่เรียกกันว่า NPV จุลินทรีย์สายพันธุ์มฤตยูสำหรับศัตรูพืชจะเข้าทำลายชั้นใต้ผิวหนังของศัตรูพืชให้แตกออกเป็นอัมพาตช่วยลดจำนวนของศัตรูพืชได้อย่างรวดเร็ว เชื้อราเมทาไรเซียมทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ย่อยสลายทำลายเซลล์ที่อ่อนแอของศัตรูพืชสร้างเชื้อราปกคลุมลดการเคลื่อนไหวของศัตรูพืชทำให้เกิดโรคในศัตรูพืชและตายลงในที่สุด หมดปัญหาเรื่องศัตรูพืชผลผลิตงดงามเกษตรกรทั่วไทยมั่นใจใช้ไบโอบลู